สวัสดีค่ะพี่น้องที่รัก วันนี้เราก็จะมาอบหมูนะคะ อบหมูนะคะ อบน้ำมันงานะคะเพื่อนๆ เราก็ใช้หมูนะคะ หมูนี่คอหมูนะคะเพื่อนๆ มาเรามาทำกันนะคะ เราก็จะหั่นหมูนะคะ เราทำเองอร่อยเองนะคะเพื่อนๆ อยากได้อะไรเยอะเราก็ใส่ไปปรุงไปนะคะ เราซื้อเขาก็อร่อยแต่บางครั้งก็รสชาติก็ไม่เหมือนเราทำเนาะ ถ้าเราทำมันก็จะได้รสชาติเรานะคะเพื่อนๆ เราก็จะใส่ผงชูรสลงไปนิดหนึ่งนะคะ ประมาณนี้พอนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ แล้วก็ใส่ ใส่อย่างละนิดละหน่อยพอค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อันนี้รสดีนะคะ รสดีเพิ่มความหอมนะคะ อร่อย เกลือก็ประมาณครึ่งช้อนชานะคะเพื่อนๆ ซีอิ๊วขาวช้อนโต๊ะพอค่ะ เดี๋ยวเค็มนะคะ น้ำมันงาก็ช้อนโต๊ะก็พอนะคะเพื่อนๆ นี่เราก็ยำนะคะ ขยำประมาณห้านาทีก็ทิ้งไว้นะคะ ทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงก็ไปอบนะคะ ก็ยำไปเรื่อยๆค่ะ ให้เข้าเนื้อเข้าหนังนะคะเพื่อนๆ อร่อยมากค่ะน้ำมันงาเนี่ย เวลาเราอบใส่หมูเนี่ยโอ้ ติดใจค่ะ ทำแล้วอยากทำอีก ที่บ้านนี่ทำอาทิตย์ละสองครั้งนะคะ น้ำมัน หมูอบน้ำมันงานี่อร่อยมากมายค่ะ ลองทำไม่ยากนะคะ แล้วเราก็จิ้มน้ำจิ้มแล้วแต่ชอบนะคะ ที่นี่ก็จะจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เปรี้ยวนำค่ะ เผ็ดอ่อนเปรี้ยวนำ อร่อยมากมายลองทำนะคะ ไม่ยากค่ะ เราจะไม่ใช้ถุงมือเราจะล้างมือให้สะอาดนะคะ ก่อนจะทำแล้วก็ล้างข้าวล้างของทุกอย่างให้สะอาด แล้วก็ยำเห็นไหมคะ เราขยำจนอ่า วันนี้เราอบสำหรับไม่ใส่น้ำตาลนะคะ วันนี้เอารสไม่มีน้ำตาลดอกนะคะใครชอบน้ำตาลก็ใส่หน่อยๆนะคะวันนี้ยายลองไม่ใส่น้ำตาลนะคะเพื่อนๆมาเราจะเข้าไปอบเลยนะคะ เราก็ใส่ตะกร้าของเราเช่นเคยนะคะเข้าไปอบค่ะ น้ำตาลใครอยากใส่ก็ใส่ดอกใส่เข้าไปใส่เยอะก็หวานมากนะคะจะไปใส่เยอะใส่นิดเดียวค่ะ ครึ่งช้อนชาพอประมาณแต่วันนี้ยายไม่ใส่ เราจะเอาแบบบ้านๆแบบโบราณ ที่พ่อแม่ทำให้อะไรก็ไม่ใส่น้ำตาลค่ะ เราก็จะเอาแบบเขามั่งลองดูเนาะแต่มันก็อร่อยคนละแบบนะคะเพื่อนๆอร่อยคนละแบบคนละอย่างเนาะ แล้วเราก็จะตำนะตามน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เข้าไปอบไฟ สองร้อยอบประมาณ ยี่สิบกว่านาทีนะคะเพื่อนๆเราก็จะมาตำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันนะคะ กระเทียมสามหัวเพื่อนๆแล้วก็พริกเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ รวมกันเลยค่ะ พริกขี้หนูเล็กๆนี่ก็เผ็ดอันนี้ก็เผ็ดพอกันแหละเผ็ดไม่เยอะเท่าไหร่หรอกเพื่อนๆ เราก็ใส่พริกเล็กขี้หนูนะคะแล้วก็กระเทียมลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะปรุงนะคะ มะนาวสามช้อนโต๊ะพอดีนะคะเพื่อนๆมะนาวสามช้อนโต๊ะนะคะ มะนาวสามน้ำปลาสี่นะคะ เราก็ใส่ผงนัวลงไปนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ประมาณนี้พอค่ะ ก็น้ำตาลครึ่งช้อนชานะคะ แค่นี้ก็ได้น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยอร่อยแล้วนะคะเพื่อนๆลองทำนะคะ จิ้มกับอะไรได้ทุกอย่างตามใจชอบค่ะ รสชาติเปรี้ยวนำนะคะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยค่ะ หมูอบนะคะ น้ำมันงาน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยอร่อยขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปังๆนะคะ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ